สวัสดีครับผม Materia วันนี้เรามาอยู่กับ Overwatch เปิดกล่อง Lootbox นะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ กล่อง โดยทั่วไปข้อมูลจากเมื่อ part ที่แล้วที่เราไปเช็คกันมานะครับ โอกาสเปิดได้ของคนส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กิจกรรมก็ใกล้จบแล้วนะครับ มันต้องจัดซะหน่อยหนึ่งโอเคมาลุยกันเลยดีกว่า สำหรับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ ก็คือ สี่ นะครับ อย่างน้อยเราต้องได้ Legend สี่ ตัว แต่ว่า สี่ ตัวมันก็ธรรมดาไปนะครับ ขอสัก ห้า ตัวได้ไหม ได้ให้ดีได้ หก ตัว แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ สำคัญกว่าจำนวนคือคุณภาพ ที่อยากได้เลยก็จะเป็น Genji นะครับ เป็นฮันโซ แล้วก็เป็นลูซิโอ ที่เหลือนี่ได้ก็ดี ถือว่าเป็นของแถม แต่ สาม ตัวนี้นี่มันต้องได้นะครับ มันต้องได้ โอเคมาลุยกันดีกว่า ห้าสิบ กล่องดูซิว่าจะโชคดีแค่ไหนนะครับ ถือเป็นการวัดโชคไปในตัว โอเค เริ่มเลยละกัน ไปลุย กล่องที่หนึ่งเปิดมา โอ้โห เงียบสนิท เงียบสนิท ไม่มีเลย ขอเด็ดๆ พวกขอเด็ดๆ กล่องที่สอง เออ สีม่วง ปัดโธ โอ้โห ของเก่าเลย ไม่มีสัญลักษณ์ด้านหลังแสดงว่าเป็นของเก่านะครับ อ่ะ กล่องที่สาม มาหน่อยพวก มาหน่อยพวก อือรีบเลย รีบกดเลย รีบกดเลย ไม่ต้องเลย มา ฮึบ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ยังได้อยู่สิบเราตีซะเท่าไหร่อ่ะ โอ้ มาแล้ว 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 ไอ้ตัวเก่าโถเอ้ย แต่ก็ยังดี ที่เรากล่าวไว้คือขอแค่สิบในหนึ่งนะครับ สิบกล่องขอหนึ่ง อันนี้เปิดไปห้าในหนึ่งไง ยังกำไรเราได้เงินด้วย ได้เท่าไหร่ ได้ห้าสิบ โอ้โห ซื้ออะไรได้ ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้เหรอห้าสิบเนี่ยปะโทจัดมา โอ้ ซ้ำล้วนๆ อ่ะ ต่อกล่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย สีม่วง ของใหม่ ของใหม่ เป็นอีโมนะครับ เต้น ไม่ ไม่ ขอ Genji หน่อย ฮึบ เฮ้ย ยังยังยัง ยังอยู่ในมาตรฐานอยู่นะครับ ยังอยู่ในมาตรฐานอยู่ แต่ว่าลวนหน่อยดีกว่า เฮ้ย มันไม่ได้ดิอย่างเงี้ย เฮ้ย สวยดีนะ สวยดี สวยดีแต่มันไม่ใช่ พวกมันไม่ใช่ มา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  เท่าไหร่ละ สิบแล้วปะ ได้เงินนิดนึงนิดนึง เราเปิดไปสิบกล่องแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าไม่เฟลมาก แต่ว่ามันเป็นตัวเก่าไง ก็ได้ไปหนึ่ง เออ พอทน พอทน มา ต่อไป สิบที่สอง ข้ามเลย ไม่มีคำจะพูดข้ามเลย สีม่วง ของเก่าอะ ฮะ อ๋ออ๋อเคยได้แล้วเคยได้แล้วของใหม่แต่เคยได้แล้วนะครับโอเคไปไปไปผ่านผ่านเลย สำหรับในกิจกรรมรอบนี้นะครับได้ข่าวว่าเปิดยากสุดๆเพราะว่า skin เป็นระดับ legend ทั้งหมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าสีอื่นไม่ต้องลุ้นมันต้องทองเท่านั้นสีม่วงมาอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ต้องลุ้นของเก่าด้วย จบเลยจบเลยไม่ต้องมาหัวใจตอนนี้เลยมันไม่ใช่เวลา นะ สิบที่สองยังกิบอยู่นะครับตอนนี้ยังถือว่า <laughs> ยังถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เอ้ย โอ้โหซ้ำอีกแล้วเลิกเลยอย่างนี้เลิกเลย เอ้ยมาแล้ว Genji Genji เทเซอร์ ก็สวยดีนะก็สวยดีใช้ได้ใช้ได้ถือว่าโอเคอยู่ยังอยู่ใน limit อยู่นะครับยังอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เบิ้ลก็ได้นะพวกนะเบิ้ลก็ได้ไม่ต้องเกรงใจของอย่างเงี้ยได้เสมอไม่ต้องเกรงใจมา มันไม่มีเลยอะสีม่วงมันก็ไม่ได้ลุ้นไงยังไงก็ต้องทองเท่านั้นนะครับสำหรับในกิจกรรมรอบนี้เออม่วงอีกแล้ว เดี๋ยวคุณคุณนะเราคุณคุณนะเราต่อไปสิบที่สาม มา สีม่วง ของเก่านะครับของเก่า ไปผมนี่ยืนขึ้นเลยไม่ต้องนั่งเลยนะ สิบที่สามยังกิบอยู่ของเก่าล้วนๆนะครับมีแต่ของก็ลงปงข้ามข้ามไม่สน เฮ้ยมาแล้ว Genji Genji อะไรเนี่ยโอ้โหมันก็ใช้ได้แหละแต่ถามว่า มันไม่ใช่เป้าหมายไง ตอนนี้สิบที่สามเรา โอเคแล้วนะครับถือว่าสิบที่สามไม่พลาดแต่ว่ามันยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการพวกเฮ้ยยังได้ลุ้นยังไม่ครึ่งทางเลยอ้ายเปิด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  อืม เฮ้ยเอาแน่อย่างนั้นก็ตัวใหม่ซิมสวยนะครับสวยชอบเลยชอบเลยแต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายขอเป้าหมายก่อนได้ไหมไม่อยากลุ้นมากหัวใจจะวาย นะ เฮ้ย นึกว่าจะแบบว่าสามกล่องต่อเนื่อง อย่างน้อยก็ตัวใหม่รัวๆนะอุ้ยมาอีกแล้ว Genji Genji เงิน what the เงินห้าร้อย เงินห้าร้อย ถ้าจะซื้อตัวในกิจกรรมเนี่ย สามพัน เลยนะพวกเนี่ย โอ้โห อ่ะได้อยู่ ถือว่าสิบที่สามค่อนข้างรัวนะครับมาแล้วสาม สาม legend แต่ว่ามันไม่ใช่ skin ไงเราจะนับได้ไหมอ่ะมันเป็นเงินอ่ะอืมนั่นสิ อ่ะต่อ มันต้องมีพักกันบ้าง มันต้องมีพักกันบ้าง เมื่อกี้มาลัวไง มาลัว ยังอยู่ที่สิบที่สามนะครับ ยังไม่จบ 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 สีม่วง อีโมติคอน ของเก่า เท่เหลือเกินปะโต้ มา โอ้โหกิบเลย กิบเลย เฮ้ย น่ารักดีอะแต่ว่าซ้ำนะครับ ซ้ำ โอเค ต่อไป ยี่สิบ สุดท้ายนี่เกินครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการสักตัวเลยนะ แต่ว่าเรามีเงินอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ หมายความว่าถ้าได้อีก ห้าร้อย ก็ซื้อ สาม ตัวก็โอเคนะ ถือว่าเป้าหมายยังคอมพิวต์อยู่นะครับ แต่ว่าตังหายเรียบเลยนะ ขอสักตัวเถอะ เป้าหมาย โอ้ย สีม่วงสอง เฮ้ย Genji เอาแล้ว เอาแล้ว มาก่อน นี่ ไอ้ ไอ้ นี่ไง ถ้า ถ้าเยอะไง ลีลาเยอะ เล่นใหญ่ เล่นใหญ่ก่อนตัวจริงจะมาพอเลย หยุดเลย เอาชุดมาพวก อันนี้ตังร้อยห้าสิบ เฮ้ย ใช้ได้ มา เอาหน่อย เอาหน่อย ม่วง ของเก่า นี่ไง หัวเราะเยาะเฉย เฮ้ย ยังได้อยู่ สิบที่สี่ก็ถือว่ามาแล้วหนึ่งอันนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ มันเป็นอีโมไม่นับดิ ใช่ไหม มันต้องเป็น โอ้ย สวยแฮะ โอ้ย ใช้ได้นะเนี่ย เป็นระดับ อีพิกที่สวยมาก โอเค ไปต่อพวก ความหวังยังไม่สิ้น ขอสักตัวหนึ่ง เพื่อลดจำนวนเงินที่จะต้องเสีย นี่เรามีดวงไม่ได้ถามจริง ดวงคืออะไร ดวงคืออะไร แล้วก็สำหรับในกิจกรรมรอบนี้นะครับ บอกเลยว่าลูซิโอนี่มันต้องได้อะคือลูซิโอที่สุดๆอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว Genji เหนื่อยใจ ไปเปิดต่อ ไม่อยากจะนับอ่ะ ไม่อยากจะนับอ่ะ เทเซอร์ น่ารักอ่ะ น่ารักเลย เท่าไหร่ละ ยังไม่ได้ดูเลขกล่องเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมกิบเงี้ย มันใช่เหรอพวก เหลืออีกสิบสองกล่องสุดท้ายนะครับ มารัวไปรัวไป มันต้องมา มันต้องมา มาแล้วกินจี โซเจอร์แฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าซื้อแบบ origin นะครับ ก็เลยมี skin ที่ถูกใจอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลย อืม อ่ะ ได้ก็ดี แต่ว่าขามันแปลกๆอ่ะ ขามันไม่เข้าอ่ะ ที่เหลือข้างบนก็โอเคนะ อ่ะ ไปต่อ ยังยัง เฮ้ย ถือว่าเปิดได้เยอะอยู่นะ ถือว่าเปิดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ได้กี่ตัวลืมไปแล้วจำไม่ได้ แต่ว่ามารัวใช้ได้เลย โอเค มาอีก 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 ต่อไปจะเป็นสิบสุดท้ายนะครับ ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่เราจะได้ครบสามตัวเนี่ย คือโบยบินนะครับ โบยบินไปไกลแล้ว ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ อีกสองตัวจะได้ซื้อได้นะครับ อ่ะ เอาหน่อย มา กิบเลย ข้ามไวๆเลยพวก ข้ามไวๆเลยนะ หืม ทำร้ายกันก็ทำร้ายจิตใจ ฮันโซ ฮันโซแดนไปเลยพวกไปเลย Genji หน่อยหรือว่า Genji มันจะยังไง Genji ยังไง Genji มันไม่มามีอะไรอีกลูซิโอ Genji ฮันโซใช่ไหม เอ้ยยังไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ย เอาหน่อยพวกลูซิโอก็ได้มา นี่ไงไปพูดถึงชื่อมันมันเลยเอาเพย์ออฟเดอะเกมมาโชว์เพื่อ ไปต่อไปต่อ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วจะให้ซื้อสามตัวเลยเหรอมันเกินไปเพราะพวกนี่สี่กล่องสุดท้ายแล้วนะจิตใจทำด้วยอะไรฮะเอาหน่อย <laughs> ไอ้ท่าไม่ดีท่าไม่ดีไอ้เสือถอย <laughs> เอาไงอะ โอ้มันถอยไม่ได้อะ เอาหน่อย ฮึบ คือสิบกล่องสุดท้ายนี่ยังไม่ได้ทองเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมน่าจะใช่ แววไม่ดีเหลือสองกล่องสุดท้าย อ่ะอย่าให้ถึงกับลุ้นกล่องสุดท้ายเลยนะ กล่องต่อไปเนี่ยมาเถอะ มาเถอะมาเถอะทอง โคตรทำร้ายจิตใจ โคตรทำร้ายจิตใจโอเคกล่องสุดท้ายจากห้าสิบนะครับ แม่ ไม่มีตัวที่ต้องการเลยมาเอาหน่อยมากล่องสุดท้าย Genji กล่องนี้แหละเอาฮึบเอ้ย Genji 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 เอ้ยลูซิโอ ลูซิโอโอเค อย่างน้อยก็มาหนึ่งในสามนะครับเราได้ลูซิโอมาแล้วนั่นหมายความว่าเหลือตังอยู่ เก้าพัน เดี๋ยวก็ไปซื้อก่อนล็อกล็อกก่อนจบกิจกรรมนะครับเดี๋ยววันสุดท้ายก็ค่อยซื้อแล้วกันเนาะเผื่อได้กล่องมาเปิดได้นี่ก็จะเป็นต้องซื้อ Genji กับฮันโซนะครับอืมจริงๆดีว่าก็ใช้ได้นะ เมอเหมยเหมยเหมยก็น่าสนโอเคสรุปว่าที่เราเปิดไปเมื่อกี้นะครับได้เป็นซิมเก่าเทเซอร์ฟาร่าซิมเงินบัตชั่นโซเจอร์รูซิโอได้มาทั้งหมดแปดนะครับแปดจากในห้าสิบ ก็ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราเปิดได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตัวที่เราต้องการก็มาหนึ่งตัวเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โชคก็มีนะแต่มันไม่ตรง